อะไรครับเนี่ยโอ้นัดมาเลยหูยมาแล้วเว้ยลุ้นกันไป การผู้ชมสิบโอ้นั่นแหละมาแล้วมาแล้วอันที่หกนะครับนะเอ้ยเอ เอ เอกับอมยิ้มคาถาฟื้อฟ้าโอเคโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาว่ะเฮ้ยโอ้ย คำเตือนคลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ น้องๆหนูๆที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำและใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ อู้ คามุยไปแล้ว เอาล่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะวันนี้ฟาฟาโรหนึ่งนะเออมาในทุน สอง สองสี่สิบหกป่าวะสองศูนย์สี่หกป่าวะ เออน่าจะใช่แหละ <laughs> เออนี่ไงสองศูนย์สี่หกเออสองพันนะสักสองพันถ้วนแล้วกันเนาะ กับ หนึ่งและหนึ่งนะหนึ่งบนหนึ่งล่างนะครับผมนะ ยี่สิบห้าหนึ่งก็คือยี่สิบห้านะข้างบนนะไปให้เริ่มกันเลยนะครับนะ มาถึงก็สิบเลยนะโอ้โห ดีจริงๆดีเชียวดีเชียวไปเปลี่ยนดีกว่าเอาเท่าไหร่ดี ศูนย์จุดห้า ป่ะ เออนี่ ศูนย์จุดห้า ดีกว่าเนาะเอ้ย มา เจ สามตัว สามชาไปดิเฮ้ยเอาล่ะใครเข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผมนะ เออเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนะสำหรับ สำหรับการรับชมนะครับผมนะ เออ ไป สามเจ็ดนะตอนนี้เหลือสามเจ็ดนะ แล้ว ไม่มาเว้ยเฮ้ย <laughs> โอ้โหลุ้นลุ้นแบบลุ้นเลยอ่ะ วันนี้ จะพึ่งดวงอีกไหมวะ เสียวเนี่ยเสียวพึ่งดวงมากเลย <laughs> เออเอามา สี่พันแล้วเหลือสี่พันแล้วฮัลโหลปรึบ ปรึบโอ้โหหกห้าได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหเอามา เดี๋ยวอ่านเม้นต์กันก่อนใน อี พี ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะคุณผู้ชมนะ อี พี หนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะครับผมนะคุณฮอมโซวันดี้นะ นึกว่าจะไม่รอดแล้วพี่บ่าวนะ เอฟ ซี ลาวนะโอ้ ขอบคุณมากนะครับผมนะคนเราสบายดีสบายดีสบายดี สบายดีคนเราทุกๆท่านด้วยนะครับนะเออ <laughs> สบายดีคนเราทุกๆท่านด้วยนะครับนะ คุณฮอมโซวันดี้นะ ไป แล้วก็คูว่าคุณ ทเวนตี้โฟร์ เค ยี่สิบสี่ เค โมบายมาอีกแล้วนะครับพอลุ้นจัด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 นะโอ้โห ลุ้นเหมือนกันลุ้นเหมือนกัน อืม คุณตาหวานตะวัน โซ อะไรนะ ซูยูสยูไทยอะไรนะ <laughs> สุดจัดครับพี่บ่าวโอเคโอ้สุดสุดเลยครับ โรมาทุนห้าร้อยหน่อยครับพี่โอเคได้ครับเดี๋ยว จะจัดให้นะครับนะรอดูกันรอรับชมกันนะ เออรอดูก่อนช่วงนี้ขอเป็นฟาโรก่อนนะ เออ บอกไว้เลยนะว่า บังไม่ใช่พี่บ่าวนะ <laughs> โอ้พี่บ่าวอยู่อีกนึงอันนึงอยู่อีกจักรวาลนึงอยู่ช่องนึงเออ อะไรครับเนี่ย <laughs> โอเคมานะเอออ่ะ อ่านเม้นกันเพลินเพลินไปโอ้ย เอาวะ เอาจัดด้วยนะ โบนัสไม่เห็นมาเลยวะ รอลุ้นตั้งนานนะไม่มาเลยนะ อ่าคอมเมนต์เก่าๆกันบ้างนะเมื่อ มีเปล่าฟรึบ ไม่เจอเลยเดี๋ยวหาคอมเมนต์เก่าๆมาอ่านให้คุณผู้ชม ดูนะเออคอมเมนต์เก่าๆปรึบ อืม เหลือสามพันเจ็ดนะฮัลโหล อะไรครับเนี่ย โอ้ย เฮ้ยโอ้โหโอ้โหคิวนึกว่าจะคิวมาซะแล้วนะคุณผู้ชมนะเมื่อกี้ โอ้โหตายเถอะโอ้โหมาอีกแล้วแต่ไม่มานะ ถามจริงๆว้ย ถามจริงๆเถอะถามจริงๆเถอะโอ้โห ยังไงยังไงสิ เงียบกิ๊บเลยฮัลโหล ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อยู่ไหมครับอยู่ไหมครับ <laughs> ฮัลโหลอยู่ไหมครับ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 ฮัลโหลฮัลโหล ฟื้อฟ้าไม่มาเลยเหรอถามจริง เหลือสามพันสามพันแล้วอะไรครับเนี่ย โอ้ไปอ่านเม้นไปแป๊บเดียว ไม่ขึ้นเลยเหรอโอ้สองพันเก้า อืมอืมอ่านเพลินไปนะลืมบอกคุณผู้ชมนะเออเพิ่ม ข้างบนนะเป็นห้าสิบแล้วนะครับนะ ปรึ๊บฟรับ ปั๊บปึ๊บโอ้โหไม่มาฮัลโหลถามจริง ฮัลโหล สวัสดีครับมีใครอยู่ปะครับ <laughs> โอ้โห เฮ้ยได้ป่ะ พันของสวยโอ้โหเอามาเฉย มาเฉยแล้วคุณผู้ชมนะก็จะมาเฉยมาเฉยเลยนะ เอาละเอาละ สามเจ็ด สามเจ็ด สามแปดละ เออ ทีละนิดจิตแจ่มใสไป ยังไงยังไง ปึ๊บปั๊บปาตังก้าปาตังกี้ซูซี่ซี่ปาตังกี้ปาตังก้าฮัลโหลอยู่ไหนเอ่ย ลุ้นโบนัสลุ้นโบนัส โอ้ไม่มาโอ้กำลังกินน้ำเลยเมื่อกี้ โหอะไรครับเนี่ย มาร้อยยี่สิบ ก็ได้อยู่นะ ได้อะไรไม่ได้ <laughs> ไม่ได้เลยไม่ได้เลยไม่ได้เลย โอเคมาสี่ร้อยสวยงาม ไปไป ปึ๊บไปไป โอ้ยลุ้นโบนัสโบนัส มาเถอะ เออมาแล้วโบนัสแรกเรานะ โบนัสแรกเราก็จะมานะครับผมนะไปสามเท่ากับ กี่ครั้งเอ่ยสิบสองครั้งโอ้โห โอ้ลุ้นเลยลุ้นกันยาวเลยตอนนี้ ฟื้ฟ้ามาหน่อยมาหน่อยเถอะมาหน่อยเถอะ เจเออมาแล้วอู้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เอ้ยได้ลุ้นแล้วได้ลุ้นแล้วครั้งที่สี่ไปครั้งที่ห้า ปึ๊บปั๊บเก้าเก้าเออนั่นแหละนั่นแหละสวยสวยงามสวยงามอืมพุ่งไปเจ็ดร้อยหกสิบแล้ว ครั้งที่หก ครั้งที่เจ็ดครั้งที่เจ็ด มาเปล่ามาเปล่าสิบนะโอ้ครั้งที่แปดเปิดหัวด้วยสิบสิบสิบโอ้โหสิบมาสามตัว เอ้ยให้ตายเถอะครั้งที่เก้าไป อืมไม่มาเลยครั้งที่สิบโอ้ ครั้งที่สิบเอ็ด เปิดได้สิบอีกแล้วโอ้โหอันนี้เป็นอะไรกับสิบเนี่ยโอ้โหได้อมยิ้มอยู่ ปึ๊บปึ๊บสิบท้ายไม่มีอะไรได้มาพันเก้าสิบนะคุณผู้ชมนะ ก็ ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่เอออ่า สี่แปด สี่แปดนะ เก้าเก้าเออมาเก้ามาแล้วนะ ปึ๊บอุ้ยอืมเก้าเก้าของจริงอันนี้เก้าของจริง ร้อยแปดสิบ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่า ได้นะ ได้นะ โอ้ยไหวทางขวา โอ้ตกใจหมดเลย อะไรครับเนี่ยโบนัสมาเลยโอ้ยมาแล้วเว้ย ได้ลุ้นอีกสักรอบหนึ่งนะติดติดกันเลยโอ้ยสี่เท่า สิบแปดครั้งโอ้สวยงาม สวยงามเลยสิบแปดครั้งครั้งที่สอง ลุ้นกันไป กันผู้ชมสิบโอ้นั่นแหละมาแล้วมาแล้วแปดเก้าสิบโอ้สิบสองสิบสามพันสามนะโอ้โหยอดเทงมาพันสามจีมานะโอ้ยมีเวลอ่ะมีเวลอ่ะ มีเวลแล้วอย่างนี้ต้องได้แล้วประวาพันเก้าเฮ้ย โอ้ย พันที่ห้า ปรึ๊บอืมไม่มานึกว่าโบนัสจะล่วงมานะเมื่อกี้ ครั้งที่หกนะครับนะเอ้ยเอ เอเอกับอมยิ้มคาถา สองสามโอ้ยสี่ สวยงามสวยงาม ลุ้นโอ้โหไม่มาครั้งที่แปด นึบดวงตากับเค ตากับเคตากับเค อันที่เก้าไป เก้าไปโอ้ยไม่มาเลยครั้งที่สิบลุ้นไป ฟื้อฟ้าโอ้ยเคโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาว่ะเฮ้ยโอ้ย สุดยอดแก้วเลยคุณผู้ชม <laughs> โอ้เอาว่ะเฮ้ย ได้ลุ้นเลยนะสิบสอง สิบสามไป ปึ๊บปั๊บปึ๊บโอ้โหไม่มาสิบสี่ ยังไงสิยังไงสิลุ้นโบนัสอีกสักรอบไปอีกสักรอบไป โอ้โหไม่มาว่ะเฮ้ย ไม่มาไม่มาไม่มาครั้งที่สิบห้าอีกสามครั้งสุดท้ายนะคุณผู้ชมนะ สามครั้งสุดท้ายเท่านั้นนะ สามสองอย่างอย่างอย่าง <laughs> รีบไปไหนนะเออสองครั้งสุดท้าย อันที่สิบเจ็ดปรึบแหละ เอ้ยเก้าอุ้ย ครั้งสุดท้ายมาเปล่า โอ้มานะสิบนิดเดียวนิดเดียวมาแค่สิบนิดเดียวนะ เป็นเจ็ดพัน หกยี่สิบนะครับผมนะ แต่กันไปเจ็ดพันหกยี่สิบนะครับ big win มาเลยนะคุณผู้ชมนะ โอ้โห เอาอ่ะเจ็ดหกสองศูนย์รวมเครดิตทั้งหมดหนึ่งหมื่น สี่ร้อยศูนย์เจ็ดนะครับนะ เออเอาเรื่องอยู่นะครึ่งหนึ่งก็ ถ้าเรทหนึ่งก็น่าจะอยู่ประมาณ หกพัน นะครับผมนะโอเคคุณผู้ชมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยนะครับผมนะครับมาใหม่อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมนะ big win กันไปเลยนะวันนี้เดี๋ยว โอ้โทษทีพอดีขัดคอ <laughs> เออ น่าจะอยู่ประมาณ หกพันสอง นะครับผมนะหกพันสองนะเออ โอเคคุณผู้ชมโอเคโอเค เดี๋ยวเราปรับ rate หนึ่งให้ดูนะครับผมนะมาอู้นี่ไงสองพันวันสองนะโอเคใครชอบนี้อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่นะคลิปต่อไปจะเป็นอะไรทุนเท่าไหร่ติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ